สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอสมเด็จรุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อรื่นนะครับ วัดนกงางนะครับ จังหวัดระนองปี 2519 นะครับ เป็นสมเด็จฐาน 5 ชั้นนะครับ เนื้อผงว่าน108นะครับผม นี่ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็เป็นยันตัวอุนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมาส่งรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ องค์นี้นี่ก็ถือว่าเป็นใบหน้าที่ติดชัดมากแล้วนะครับ แกะพิมพ์ได้คลาสสิกนะครับ องค์พระพุทธนะครับ นี่สังคตินะครับ พระพุทธติดชัดนะครับ นี่สวยงามนะครับ อยู่บนฐาน 5 ชั้นนะครับ นี่องค์นี้จะกดติดชัดมากเลยนะครับ มีรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับ ดูเนื้อหานะครับ เนื้อหารุ่นแรกจะเป็นเนื้อหาที่ฟูๆนะครับ นี่ ใช้เป็นมวลสารเนื้อผงว่าน108นะครับ นี่ ตรงนี้มีลักษณะคล้ายๆเส้นผมด้วยนะครับ หรือว่าเส้น ว่านนะครับ ไม่แน่ใจ ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อจะเป็นเนื้อที่ฟูๆนะครับ นี่ อยู่บนฐาน 5 ชั้นนะครับ องค์ที่กดพิมพ์ติดหน้าชัดๆแบบนี้จะหายากนะครับ นี่คลาสสิกนะครับ ด้านหน้านะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังจะเห็นว่าเนื้อฟูชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ดูเนื้อนะครับ เนื้อมีความฟูชัดเจนนะครับ นี่นะครับ เห็นความฟูของเนื้อนะครับ มาเป็นรุ่นแรกนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นตัวอักษรนะครับ เขียนไว้นะครับ เขียนว่าผงว่าน108นะครับผม ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เขียนว่าพ่อท่านรื่นนะครับ นี่ แล้วก็ตรงกลางก็เป็นตัวอุนะครับผม นี่บรรทัดตรงนี้ก็เป็นนกวัดนกงางนะครับ บรรทัดสุดท้ายก็เป็นระนองนะครับ นี่ หาองค์ที่กดติดชัดๆนะครับ ค่อนข้างจะยากนะครับ นี่ เนื้อหารุ่นแรกจะต้องฟูๆแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อหาฟูๆแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับ นี่เนื้อหลังด้านหลังนี่จะฟูดูง่ายเลยนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับคราวนี้มาดูด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างก็ชัดเจนนะครับ นี่จะออกฟูนิดๆนะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่มีคราบน้ำว่านนะครับให้เห็นนะครับมวลสารนะครับ นี่มีเม็ดดำให้เห็นชัดๆนะครับ นี่ สมเด็จหลวงพ่อรื่นนะครับองค์ที่ติดชัดๆนะครับ นี่ราคาเล่นหาก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับ ตามประวัตินะครับหลวงพ่อรื่นท่านได้ปลุกเสกเดี่ยวนะครับ นี่น่าบูชาน่าสะสมมากนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่อย่าลืมนะครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ นี่ ไว้พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ